อายุสั้นถ้ากินตอนเช้าแบบนี้ อาหารเช้าอย่ากินสิ่งนี้ อายุจะสั้น ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คุณจำไว้เลย อย่างที่หนึ่ง ข้าวขาว เป็นไปได้ไง เรากินข้าวขาวมาโดยตลอดเลยนะครับ ทำไมเป็นแบบนั้น ข้าวขาวคือแป้ง แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ทำให้น้ำตาลคุณเพิ่มสูง ทำให้เลือดของคุณกรอบผิดปกติ เกิดการอักเสบทำให้เราป่วย ยิ่งข้าวปั้นในร้านสะดวกซื้อ มีสารที่ชื่อว่าไกลซีน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้คุณง่วง และทำให้คุณป่วยได้นะครับ อย่างที่สอง ขนมปัง ห้ามกินขนมปัง ขนมปังสังขยา ขนมปังใส่น้ำตาลทราย ทาเนยยิ่งถ้าคุณปิ้งน้ำตาลไหม้ มีโอกาสทำให้เกิดมะเร็งได้ และยังมีสารกลูเตนที่อยู่ในข้าวสาลี ทำให้เกิดลำไส้อักเสบได้เลยนะครับ อย่างที่สาม ซีเรียล ซีเรียลเหมือนขนม ข้างในมีน้ำตาล สารแปรรูป สารถนอมอาหาร สามารถทำให้เราป่วยได้นะครับ อาหารเช้าเป็นอะไรที่สำคัญ ยิ่งไม่กินไม่ดีนะครับ เพราะโปรตีนที่คุณกินไปเมื่อคืนก็จะถูกดูดซึมสู่ร่างกาย ตอนเช้าคุณก็จะขาดโปรตีน ทำให้เป็นโรคต่างๆ ได้มากมาย โปรตีนมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและสร้างฮอร์โมนต่างๆ และกล้ามเนื้อ ถ้าคุณไม่กินอาหารมื้อเช้า คุณจะขาดโปรตีนต่างๆ มากมาย ควรกินอาหารเช้าครับ กินเยอะก็ป่วย กินขาดก็ป่วย เพื่อนๆ กินอาหารเช้าแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ สุขภาพดี ชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ